3ท่าโยคะดีต่อระบบขับถ่าย เราจะใช้การขยับแล้วก็บริหารหน้าท้องของเรานะคะ ท่าแรกเราจะยืนบีบขาเข้ามาชิดติดกันแบบนี้นะ และหมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง วางมือไว้ที่สะโพกของคุณค่ะ สายตามองตรงไปด้านหน้าแล้วให้ทุกคนหายใจเข้าก่อน เข้าจนสุดปุ๊บกั้นหายใจนะ ผลักสะโพกไปข้างหน้าเอนแผ่นอกไปด้านหลังสัก 45 องศาไม่ต้องเยอะ บีบขาหากันไว้สายตามองขึ้น 45 องศาค่ะ กั้นหายใจค้างไว้ ยกตัวขึ้นมาแล้วจึงหายใจออก แบบนี้นับเป็น1ครั้งทำทั้งหมด 3 ครั้ง แล้วไปต่อท่าที่2เลย ท่านี้ให้ทุกคนแยกเท้าความกว้างเท่ากับสะโพกของทุกคนเลยค่ะ แล้วเท้าเราจะขนานกันเป็นเลข 11 แบบนี้ แล้วเอามือไปจับข้อศอกฝั่งตรงกันข้าม แล้วให้คุณหายใจเข้า แล้วเกร็งหน้าท้องนะคะ งอเข่าเล็กน้อย หย่อนตัวลงไปเลย ใช้การหย่อนลงไปเลยทุกคน หย่อนข้อศอกลง หย่อนตัวลง แล้วทุกคนลองหมุนส้นเท้าออกข้างนอกเล็กน้อยได้แค่ไหนแค่นั้น งอเข่า หายใจออก ดึงท้องหาขา ดึงอกหาเข่าไม่ได้งอเข่าเพิ่ม ยังไม่ชิดกับหน้าขาไม่เป็นไร แต่พยายามดึงตัวลงไปให้ได้มากที่สุด ปล่อยศีรษะลงนะคะ สายตามองลอดช่องระหว่างขา หายใจออกจนหมดปุ๊บ เกร็งหน้าท้อง ค่อยๆม้วนตัวขึ้นมาจากหลังล่าง หลังกลาง หลังบนแล้วศีรษะจะขึ้นสุดท้าย แบบนี้เรานับเป็น1รอบ ทำ3รอบเช่นกัน และท่าสุดท้ายเราจะนอนหงายค่ะ แล้วชันเข่าสองข้างขึ้น กางแขนสองข้างออกไปด้านข้างแนวเดียวกันกับหัวไหล่คว่ำฝ่ามือ เปิดเท้าออกความกว้างเท่ากับช่วงหัวไหล่ของคุณพอดี แล้วให้คุณหายใจเข้า เริ่มทิ้งเข่าสองข้างไปด้านซ้าย ปล่อยลงไปเลยนะคะ แล้วหายใจออกหันศีรษะมองไปที่มือขวา แต่ถ้าใครคอตึงมากก็มองเพดานได้เลย พอหายใจออกจนหมดปุ๊บสำหรับท่านี้ให้คุณค้างท่าไว้ 30 วินาทีถึง 1 นาที โดยที่เราหายใจสบายๆ จะเป็นการยืดหลังแล้วก็คลายตึงหน้าท้อง จะช่วยขับลมออกจากท้องทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น พอครบข้างนี้แล้วจับเวลาครบแล้วเราค่อยตั้งเข่ากลับมาหลังจากนั้นทุกคนจึงสลับข้าง ทุกคนทำ3ท่ารวมกันนับเป็น1เซตนะคะ ถ้ายังรู้สึกอึดอัดแน่นท้องแน่นตัวอยู่ก็สามารถทำซ้ำแบบเดิมอีก1รอบได้ เน้นก็คือทำทุกวันทำสม่ำเสมอค่ะ